สวัสดีครับ
นาวินนานๆเขาจะมาทีเขาเป็นเทรนเนอร์นะหรือใครสนใจอยากอยากสวยเฮ้ยติดตามได้ติดตามได้
ไม่ต้อง ขายอีกแล้วขายอีกแล้ว
ต้องขายของกันดิ
อ่ะ
เทรนเนอร์มือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทย
นานๆอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาจะมาเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเสริมเทคนิคความแข็งแรงเอาไปใช้แต่ไม่หนักนะเอาเบาๆผมบอกไปแล้วสั่งห้ามห้ามรุนแรงเดี๋ยวน้องไม่มาอีก
บอกเทคนิคบอกเทคนิคนิดหน่อย โอเค
เอาสักสามท่า
บอกเทคนิคเหมือนครั้งที่แล้วบอกเทคนิคบอกเทคนิคก่อนเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นหลายคนแล้ว
ได้เทคนิคเทคนิค เทคนิค
balance ได้มือ balance ได้อ่าโอเคเราจะรู้ว่าแรงอยู่ตรงไหนแรงแรงมีมีกี่แรงทั้งหมดสองแรงอันนี้แชร์ให้ฟังแชร์ให้ฟังคือแรงแรกคือแรงที่เท้ากดลงไปสังเกตไหม บางคนจะไม่ใช้จะบางคนจะเป็นอย่างนี้บางคนยืนไปอย่างนี้เลยบิดซ้ายบิดขวาเพราะแรงมันแตกออกไปอ่าโอเคไหมจริงๆแรงจะมีหนึ่งข้างที่เป็นแรงอันนี้ถีบลงพื้น อ่าลองยืนนิ่งแล้วกดเท้าลงก่อน อ่าเมื่อกี้ผมเห็นแล้วคนทำ high knee พวก A skip อะไรป่ะอ่านิ่งขึ้นไหมนิ่งขึ้นไหมรู้สึกมันนิ่งขึ้นไหมและแรงที่สองคือแรงอันนี้จะพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นการวิ่งจะมีสองแรงคือแรงกดกับแรงขึ้น ใช่ไหมอ่าสลับปุ๊บอ่ะพอเราปุ๊บถีบถีบพื้นถีบพื้นจะมีแรงขึ้นแรงส่งแรงส่งอ่ะป้างผมจะทำให้แน่นไหมป้างเพราะเราถีบแต่บางคนไม่ถีบบางคนออกไป แรงแนวอื่นแรงแนวอื่นเพราะฉะนั้นให้เกิดไอเดียที่ที่ผมเคยสอนสอนแล้วแหละแต่มาอีกรอบหนึ่งจะง่ายขึ้นอ่ะจริงๆแล้วทำปุ๊บ ถ้าถ้าเราจะเห็นคลิป เราจะมียางยืด ง่ายๆให้ทุกคนครับกลับไปใช้ยางยืดดูหรือว่าถือดัมเบลขวดน้ำก็ได้ขึ้นมาข้างหนึ่งจะมีแรงนะที่เราต้องเอาขึ้นข้างนี้เราขึ้นไม่ได้ข้างนี้ต้องถีบพื้นไว้
กดไว้
แบนิ้วเท้าให้เต็มอ่าแล้วนิ่งขึ้นฝึกจากการง่ายๆก่อนเห็นป่ะหรือใช้ยางยืดเกี่ยวถ้าเราเห็นจากคลิปจะเกี่ยวปุ๊บ
เดียว
แล้วดึงขึ้นมาแค่นี้พอไม่ต้องตีเข่าเหมือนนักมวยนะแค่นี้อ่ะเพราะจริงๆเราใช้แค่นี้อ่ะ
ล้างไว้มันล้าง
ง่ายๆหรือเอาขวดน้ำก็ได้ขึ้นนึงเห็นป่ะตัวให้นิ่งเกร็งท้องสองเห็นป่ะจะมีข้างหนึ่ง ที่มันเมื่อยมากคือข้างที่เรายืนอยู่ใช่ไหมครับจะเมื่อยมากเห็นไหมเพราะเราถีบมันอยู่เพราะฉะนั้นแรงวิ่งจะมีสองแรงคือแรงถีบกับแรงส่งขึ้นแรงถีบพื้นกับแรงขึ้นโอเคนะครับอ่าอ้าวนี่ทริคให้บอกบอกเฉยๆนะครับ ท่านี้ ง่ายๆง่ายอ่ะให้แชร์ท่าหนึ่งก็คือท่าเมื่อกี้แหละที่เราถีบพื้นถ้าเราทำที่บ้านทำท่านี้จะเหมือนกันเห็นป่ะ ท่านี้คือแรงถีบพื้นใช่ไหม ถ้าผม stop ตัวเองไว้แล้วมีคนลากภาพนี้ขึ้นไปจะเป็นท่านี้ เห็นป่ะอ่าจริงคือท่าเดียวกัน แต่นี้เรายืนขึ้นแล้วเรานอนทำเพราะฉะนั้นท่าที่ช่วยให้ทำคือการถีบออกไปก่อน ไม่ต้องไม่ต้องแบบนี้ไม่ต้องแบบฉันทำก้นไม่ต้องถ้าถ้าอยากส่งเสริมการแบบ running หรือ movement เป็นอย่างนี้ป้างเห็นไหมถีบพื้นอันนี้คือถีบพื้นอันนี้คือเข่าที่ยกขึ้นมาถ้าพี่ทำค้างไว้ถูกป่ะใช้ยางยืดหรือไม่ใช้ก็ได้ ป้างอ่าง่ายๆยากง่ายขึ้นถ้าแบบยากขึ้นก็ balance หน่อย ปั๊บอ่า balance นิดนึงอันนี้ไม่ให้ทำเพราะเดี๋ยว
เอาไปฝึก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 
เข่าเราดัน เอาไปฝึกให้เกิดไอเดียเพราะว่าต่อไปเราจะรู้ว่าปุ๊บแบบแรงมีแรงถีบลงพื้น
เอาไปฝึก
ฉะนั้นไม่แบบบางคนทำแล้วไม่ balance เห็นป่ะไม่ balance ถีบไปไม่รู้แรงไปทางไหน ไม่รู้ว่าเข่าข้างจะไปแรงไงอันนี้มาแชร์ไอเดียฟังว่ามันจะมีสองแรงมือก็เหมือนกัน arm action สองอย่างก็คือ มือเรา Arm action พอเราได้ขา arm action ก็สำคัญ ป้าง ป้างอ่าป้างอ่ะดูตรงไหมแล้วลำตัวก็ตรง แรงจะพุ่งขึ้น จริงๆแรงมันคือพุ่งขึ้นแหละ แต่พอเราวิ่งปุ๊บ แรงมันจะไปข้างหน้า มันจะพุ่งไปแล้วหรอก โอเคนะครับไม่เหนื่อย